บทที่สอง ลักษณะของข้อมูลที่ดี หนึ่ง ข้อมูลที่มีความถูกต้องและเชื่อถือได้ ข้อมูลที่มีความถูกต้องและเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับวิธีที่ใช้ในการควบคุมข้อมูลนำเข้าและการควบคุมของการประมวลผล การควบคุมข้อมูลนำเข้าเป็นการกระทำเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าข้อมูลนำเข้ามีความถูกต้องเชื่อถือได้ เพราะถ้าข้อมูลนำเข้าไม่มีความถูกต้องแล้ว ถึงแม้จะใช้วิธีการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลที่ดีเพียงใด ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่มีความถูกต้องหรือนำไปใช้ข้อนำไปใช้ไม่ได้ ข้อมูลนำเข้าจะต้องเป็นข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบว่าถูกต้องแล้ว ข้อมูลบางอย่างอาจต้องเปลี่ยนแปลงให้อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้อย่างถูกต้อง ซึ่งอาจจะต้องพิมพ์ข้อมูลมาตรวจเช็คด้วยมือก่อนการประมวลผลถึงแม้ว่าจะมีการตรวจสอบข้อมูลนำเข้าแล้วก็ตาม ก็อาจทำให้ได้ข้อมูลที่ผิดพลาดได้ เช่น เกิดจากการเขียนโปรแกรมหรือใช้ใช้สูตรคำนวณผิดพลาด ดังนั้นจึงควรนำกำหนดวิธีการควบคุมการประมวลผล ซึ่งได้แก่การตรวจสอบเช็ครวมที่ได้ที่ได้จากการประมวลผลแต่แต่ละครั้ง หรือการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์กับข้อมูลสมมติที่มีการคำนวณด้วยว่ามีความถูกต้องตรงกันหรือไม่ สอง ข้อมูลตรงตามความถูกต้องของผู้ใช้ ได้แก่การเก็บเฉพาะข้อมูลที่ใช้ต้องที่ผู้ใช้ต้องการ ไม่ควรเก็บข้อมูลอื่นที่ไม่จำเป็นหรือไม่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน เพราะจะทำให้เสียเวลาและเสียเนื้อที่ในหน่วยเก็บความในหน่วยเก็บข้อมูล แต่ทั้งนี้ข้อมูลที่เก็บจะต้องมีความครบถ้วนสมบูรณ์ด้วย สาม ข้อมูลที่มีความทันสมัย ข้อมูลที่ดีนั้นต้องนอกจากจะเป็นข้อมูลที่มีความถูกต้องเชื่อถือได้แล้ว ต้องเป็นข้อมูลที่ทันสมัย ทั้งนี้เพื่อใช้เพื่อให้ผู้ใช้สามารถนำเอาข้อผลลัพธ์ที่ได้ไปใช้ได้ทันเวลา นั่นคือจะต้องเก็บข้อมูลได้รวดเร็วเพื่อทันความต้องการของผู้ใช้ สี่ มีความสอดคล้องกับความต้องการ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้น จึงต้องมีการตรวจสอบสำรวจเพื่อหาความต้องการของหน่วยงานและองค์กร ดูสภาพการใช้ข้อมูล ความลึกหรือความกว้างของขอบเขตของข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการ ห้า ความสมบูรณ์ ครบถ้วนในการนำไปใช้งาน ข้อมูลบางประเภทหากไม่มีความหากไม่ครบถ้วนจะเป็นข้อมูลที่ด้อยคุณภาพได้ เช่น ข้อมูลประวัติของคนไข้ที่ไม่มีหมู่เลือดของคนไข้ จะไม่สามารถนำไปใช้ได้ในกรณีที่ผู้ร้องข้อมูล ผู้ร้องขอข้อมูล ต้องการข้อมูลหมู่เลือดของคนไข้ หรือข้อมูลที่อยู่ของลูกค้าที่กรอกผ่านแบบฟอร์ม ถ้ามีชื่อและนามสกุลโดยไม่มีที่อยู่ หมายเลขบ้าน ถนน แขวง ตำบล เขต หรือจังหวัด ข้อมูลเหล่านั้นก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้เช่นกัน ตัวอย่างข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หก ความถูกต้องตามเวลา ในบางกรณีข้อมูลผูกอยู่กับเงื่อนไขของเวลา ซึ่งถ้าผิดจากเงื่อนไขของเวลาไปแล้ว ข้อมูลนั้นอาจจะลดคุณภาพลงไป หรือแม้กระทั่งไม่สามารถใช้ได้ เช่น ข้อมูลการใช้ยาของคนไข้ในโรงพยาบาล ในทางการแพทย์แล้ว ข้อมูลนี้จะต้องถูกใส่เข้าไปในฐานข้อมูลที่คนไข้ได้รับยาเพื่อให้แพทย์คนอื่น ๆ ได้ทราบว่าคนไข้ได้รับยาชนิดนี้เข้าไปแล้ว และแต่ละข้อมูลเรื่องการใช้ยา การให้ยาของคนไข้นี้อาจไม่จำเป็นต้องได้รับการปรับทันทีสำหรับแผนกการเงิน เพราะแผนกการเงินจะคิดเงินก็ต่อเมื่อญาติคนไข้ตรวจสอบหรือคนไข้กำลังออกจากโรงพยาบาล ตัวอย่างข้อมูลและและสารสนเทศ จำนวนนักเรียนที่ได้จากการแจกแจงข้อมูลตามปีเกิด จะเป็นสารสนเทศที่เกิดจากการนำข้อมูลไปทำการประมวลผล ในบางครั้งผลสรุปจากการประมวลผลข้อมูลแบบนี้อาจนำไปใช้เป็นข้อมูลในการประมวลผลอีกแบบหนึ่งก็ได้ เช่น การหาระดับคะแนนเฉลี่ยวิชาต่างๆของนักเรียน จะต้องเริ่มจากการหาระดับคะแนนของแต่ละวิชาของนักเรียน จากข้อมูลคะแนนของนักเรียน แล้วหาระดับคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนจากข้อมูลที่เป็นระดับคะแนนระดับวิชา ซึ่งเป็นการสารสนเทศจากการหาระดับคะแนน รหัสแทนข้อมูลในคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ทำงานด้วยการหลักด้วยหลักการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่แทนสัญญาสัญญาณทางไฟฟ้าด้วยตัวเลขศูนย์และหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเลขในระบบฐานสอง แต่หลักแต่หลักเรียกว่าบิต และเมื่อนำตัวเลขหลาย ๆ บิตมาเรียงกัน จะใช้สร้างรหัสแทนความหมายจำนวนหรือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยได้ และเพื่อให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลข้อความระหว่างระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์เป็นไปในทางในทางเดียวกัน จึงมีการกำหนดมาตรฐานรหัสตัวเลขในระบบเลขฐานสองสำหรับแทนสัญลักษณ์เหล่านี้ รหัสมามาตรฐานที่นิยมใช้มากที่สุดสองกลุ่มคือ รหัส แอสกี รหัส แอสกี เป็นมาตรฐานที่นิยมใช้มากในระบบคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ เป็นคำย่อมาจาก American Standard Code Information Interchange เป็นรหัส แปด บิต แทนสัญลักษณ์ต่าง ๆ ได้ สองร้อยห้าสิบหก ตัว เมื่อใช้แทนตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วยังเหลืออยู่ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ ส สมอ ได้กำหนดรหัสภาษาไทยเพิ่มลงไปเพื่อให้ใช้งานร่วมกันได้ ประเภททางด่วนข้อมูลสารสนเทศ หนึ่ง ระบบโทรทัศน์ มีการส่งกระจายสัญญาณโทรทัศน์ไปในเครือข่ายเพื่อให้บริการแก่ผู้ชมที่บ้าน ระบบทีวีสามารถเพิ่มขีดความสามารถให้ผู้ชมเลือกชมรายการตามความต้องการได้ทุกขณะเวลา บางรายการเป็นรายการให้ผู้ชมทางบ้านโต้ตอบหรือมีส่วนร่วมด้วย เช่น รายการเกมโชว์ รายการตอบคำถาม สอง ระบบวิทยุ มีการส่งกระจายข่าวสารทางเสียงไปยังทางด่วนสารสนเทศ ที่ผู้ฟังทางบ้านเลือกฟังได้ สัญญาณที่เป็นที่ส่งเป็นสัญญาณดิจิทัล ซึ่งมีคุณภาพดีและและยังเสริมบริการต่างๆ เข้าไปได้มาก เช่น ให้ผู้ฟังฝึกร้องเพลง หรือมีหรือที่เรียกว่าคาราโอเกะ ให้ผู้ฟังโต้ตอบในรายการตอบปัญหา ตลอดจนมีรายการสดที่รับปรึกษาปัญหาต่างๆ สาม การประชุมทางวีดิทัศน์ เป็นการพัฒนาทางระบบโทรโทรศัพท์ที่มีแต่เสียง แต่เมื่อช่องสัญญาณขยายใหญ่ขึ้นมากก็มีระบบพูดคุยผ่านทางด่วนสารสนเทศที่เห็นภาพ และมองเห็นสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวคู่สนทนา ทำให้ดูเสมือนอยู่ใกล้กัน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องการประชุมจากที่ห่างไกลได้ สี่ โทโทรศึกษาหรือโทรเวช เมื่อทางด่วนข้อมูลข่าวสารที่ดี ระบบการทำงานระยะไกลก็ทำได้ดี ในสถาบันการศึกษาอาจให้บริการเรียนการให้บริการการเรียนการสอนที่ห่างไกลที่เรียกว่าโทรโทรศึกษา ผู้เรียนอยู่ที่ใดก็ได้สามารถเลือกเรียนวิชาใดก็ได้ตามที่ต้องการ นอกจากนี้ในทางการแพทย์ผู้ป่วยในที่ห่างไกลก็สามารถปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือส่งข้อมูลเพื่อให้การให้การรักษาพยาบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่เรียกว่าโทรเวช ห้า ระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การเลือกซื้อทางไกลเป็นหนทางหนึ่งในร้านค้าที่ร้านค้าสามารถให้บริการนำมานำรายการสินค้ารูปภาพหรือถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ เพื่อให้ผู้ที่อยู่ห่างไกลได้เห็นสินค้าที่เรียกว่าระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อเลือกชมสินค้าที่พอใจโดยสามารถปรับเปลี่ยนเปรียบเทียบคุณภาพและราคาจากร้านค้าจำนวนมากมากจนเป็นที่พอใจแล้วจึงสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หก ห้องสมุดเสมือน ผู้ใช้บริการห้องสมุดสามารถค้นหาเอกสารสิ่งพิมพ์ที่ตนต้องการ โดยเรียกค้นผ่านเครื่องผ่านเครือข่ายที่มีทางด่วนสารสนเทศเป็นตัวเชื่อม และระบบเรียกค้นข้อมูลที่ทำให้เกิดความสะดวก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง และได้รับข้อมูลข่าวสารที่ตรงกับความต้องการในเวลาอันรวดเร็ว เจ็ด ระบบการพิมพ์หรือการบริการหนังสือพิมพ์บนเครือข่าย สำนักพิมพ์หรือสำนักข่าวต่างๆ ผู้รวบรวมข่าวที่มีนักข่าวอยู่ทั่วมุมโลก เมื่อได้ข่าวสามารถ เมื่อก็ส่งข่าวสารมาที่สำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์จัดข่าวสารโดยพิมพ์ไว้ในรูปข้อมูลที่ให้ผู้เป็นสมาชิกเรียกดูได้เสมือนการบอกรับหนังสือพิมพ์ ขณะเดียวกัน เทคโนโลยีการพิมพ์ที่ดีขึ้นมากจนเครื่องถ่ายเอกสารสามารถ เครื่องถ่ายเอกสารสมัยใหม่สามารถรับข้อมูลพิมพ์ได้โดยตรง ดังนั้นสำนักพิมพ์อาจมีจุดขายหนังสือพิมพ์ที่มีเชื่อมที่เชื่อมต่อกับสำนักพิมพ์ เมื่อผู้ซื้อต้องการหนังสือพิมพ์ ก็เพียงแต่หยอดเหรียญตามต้องการ เครื่องก็จะดูดข้อมูลจากสำนักพิมพ์มาพิมพ์โดยทันที ข้อมูลข่าวสารที่ได้จะใหม่เสมอ กระบวนการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล ปัจจุบันมีเทคโนโลยีช่วยในการจัดเก็บข้อมูลอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น การป้อนข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านแผงแป้นอักขระ การอ่านข้อมูลจากรหัสแท่ง การกราดตรวจใบลงทะเบียนที่มีการฝนดินสอดำในตำแหน่งต่างๆ สอง การตรวจสอบข้อมูล เมื่อมีการรวบรวมข้อมูลแล้ว จำเป็นต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพื่อความถูกต้อง ข้อมูลที่เก็บเข้าในระบบต้องมีความน่าเชื่อถือ หากพบความผิดพลาดต้องแก้ไข การตรวจสอบข้อมูลอาจตรวจสอบได้โดยสายตามนุษย์ หรือตั้งกฎเกณฑ์ให้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบ คุณสมบัติของข้อมูลที่ดี หนึ่ง ความถูกต้องแม่นยำ ข้อมูลที่ดีควรมีความถูกต้องแม่นยำสูง หรือถ้ามีความคลาดเคลื่อนปนอยู่บ้าง ก็ควรที่จะสามารถควบคุมขนาดของความคลาดเคลื่อนที่ปนมาให้มีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด สอง ความทันเวลา เป็นข้อมูลที่ทันสมัยและทันต่อความต้องการของผู้ใช้ ถ้าผู้ผลิตผู้ข้อมูลออกมาช้า ก็ไม่มีคุณค่าถึงแม้จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำก็ตาม สาม ความสมบูรณ์ครบถ้วน ข้อมูลที่เก็บรวบรวมจะต้องเป็นข้อมูลที่มีข้อเท็จจริงหรือข่าวสารที่ครบถ้วนทุกด้าน มิใช่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปทำให้นำไปใช้การไม่ได้ สี่ ความกระทัดความกระทัดรัด ข้อมูลที่ได้รับส่วนใหญ่กระจายกระจัดกระจาย ควรจัดข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่กระทัดรัดไม่เยิ่นเย้อ สะดวกต่อการใช้และค้นหาผู้ใช้มีความเข้าใจได้ทันที ห้า ความตรงกับความต้องการของผู้ใช้ ข้อมูลที่จัดทำขึ้นมาควรเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้ข้อมูลต้องการใช้และจำเป็นต้องรู้ ทราบ หรือประโยชน์ต่อการจัดทำแผน กำหนดนโยบายหรือตัดสินปัญหาในเรื่องนั้น ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่จัดทำขึ้นมาอย่างมากมาย แต่ไม่มีใครต้องการใช้หรือไม่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ข้อมูล หก ความต่อเนื่อง การเก็บรวบรวมข้อมูลควรอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องในลักษณะของอนุกรมเวลา เพื่อจะได้รับนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการวิเคราะห์ วิจัย หรือหาแนวโน้มในอนาคต ขอบคุณค่ะ